สวัสดีนะคะทุกคน เมื่อวานเราไม่ได้อ่านมา เมื่อวาน เราไม่ได้อ่านนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน คือพอดีว่าเรา ไม่ได้อ่านนะคะ แต่วันนี้จะมาเล่นเกม Roblox กันนะคะ แบบอะไรก็เป็นแบบซาริโอนะคะ คืออันนี้ก็เล่นค้างไว้อะ อืม อันนี้คือเราเล่นแบบซาริโอไว้ค้างไว้นะคะ กดผิด อันนี้คือ โอตะโอ เราเล่นแต่เราไม่ได้อ่านนะคะทุกคนก็ ขอโทษด้วยนะคะ เราอ๋อเราเริ่มใหม่ทุกคน ไม่ไหวแต่เราอยู่กับคุณสมิงสุดน่ารัก จะเล่นให้คนดูหรือกัน ว่าเราโปรแค่ไหนแต่ว่าถ้าเราจะ เราไม่ได้ผ่านมา นะคะเดี๋ยวงั้นเราไปแบบที่เราเล่นกันดีกว่าแบบน้องปะปะโลนะคะนี่น่ารักมากเลยแบบนี้ อ๋อเอ่อสามสิบ เพิ่งสามสิบสองนะเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เรามาเล่นสายนิดนึงก็ขอทำแม่กี่โมงแล้วอ่ะ
สี่ทุ่ม
อ่าตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วนะ อืม ก็ค่ะใครที่มาดูคลิปหนูนะคะก็ค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะจุ๊บจุ๊บ อยากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะปะ อาจจะมีความเงียบๆนะคะเพราะตอนนี้หนูที่ห้องนอนเนาะห้องนอนมันเสียงแอร์แบบตรึงๆก็ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะคะมีคนอยู่สิบกำแล้ว สมควรโดนค่ะ มันมี checkpoint ให้คุณค่ะ ทำไมน้องไม่มีแก้วทำไมทำไมทุกคนคือไม่ให้เราใส่ลูกกับน้องเขาเลยอ่ะ แกอย่ามาผลักฉัน แกอย่ามาผลักฉัน พี่ขาแล้วพี่เขาไม่อ่ะมันจะผลักแต่แค่ที่ข้าง แล้วนั่นก็ถามก็ต่ออีกมีซะ เราก็เล่นกันดิ อ่ะ ต่อ นะคะ อาจจะไม่ได้อัดแล้ว ที่ไม่ได้อัดก็ ขอโทษนะคะ ขอโทษทุกคนเลยนะคะที่ไม่ได้อัดนะคะ โอเคพอใจละ แล้ว แล้วคือเราไปเล่นแบบโปรเท่านั้นถึงจะเล่นได้เราก็เลยลองไปเล่นเถอะ มันปรากฏว่าเจอคนที่อยู่แบบยี่สิบเก้าแล้วเขาโปรสุดอะทุกคน ก็งงเหมือนกันนะยี่สิบเก้ามันโปรแล้วเหรอ แล้วก็เพิ่มแล้วเขาก็อนุญาตด้วยเนอะก็ให้เพื่อนอ๋อแล้วเพื่อนเพื่อนบอกว่าเขาไม่อนุญาตอะเออแล้วเขาไม่อนุญาตแต่ตาตาย reset แป๊บนึง เออ reset ทำไมเราก็ตายทุกคน ทำไมทำไมพี่ก็ตายอ่อน พี่ก็ไม่รู้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบหกเลยเหรอ คุณก็เกินคุณก็เกินคุณก็เกินซิมลาโต คุณมันก็เกินมันก็เกินมันเป็นซัมลิโต ขอบอกเลยได้ไหม เอาเงียบๆไปเป็นหนึ่งกลุ่มนะคะมันไม่ได้นะคะแต่เราก็จะที่ลงกันเนาะค่ะ มาไข่ขี้เกียจของเรามากมากหนูเรียกตัวนี้ว่าไข่ขี้เกียจมาแต่มันไม่ได้ชื่อนี้ทุกคน เราเรียกว่าไข่ขี้เกียจน้องเหมือนไข่ขี้เกียจที่กำลังมาอาบแดด ตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็เรื่องของไข่ขี้เกียจที่เราฮือฮะ น้องน่ารักกับทุกคนน้องเหมือนแบบไข่ทองค่ะ น่ารักแบบ จะพูดไข่ขี้เกียจเยอะ แม่หนูก็เลยอืม โอเค หนูจะซื้อไข่ขี้เกียจให้เรากินอ่ะ ซื้อไข่ไก่มาแล้วก็แต่งหน้ามันแบบราดสารที่มันไม่ควรราดแล้วแบบ มันอร่อยเลย เลยบอกแม่ว่าจืดไปนิดนึง แม่เราก็เลยเติมอะไรกะทิให้แล้วแบบ มันมันขมอะแม่ ก็เติมให้มันมันแบบน้ำตาลนิดนึง แบบชินามอนโรลแน่ๆเลย แชมป์ทักซิโด เซมทักซิโด ชินามอนชั มันคือชินนะมอน ทุกคนอย่าดูนกผิดเกินไปนะคะน้องคือน้องชินนามอนนะคะ ไม่ใช่นั้นนะ เราผิดไปน้องใบนะคะน้องน่ารัก หรือว่าน้องเนินน้องเป็นเด็กดีนะคะ พอตอนนี้เราจะ น่าจะมีคนอยู่นะ โอ้ยเราจะตายโอ้ยทุกคนเราตก ตกนะคะตกแปลว่าเราตาย ขอร้องขอให้ดูไม่ลง ตกอีกแล้ว ขอร้อง เฮ้ยคนนั้นมาแล้วมันมา ก็มีความตั้งใจกันนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมทุกท่านโอ๊ยทำไมเราตกทุกครั้งโอ้โหจนไอ้ผู้หญิงคนนี้มาคงเร่งสปีดให้เร็วที่สุดนะคะน่า ไม่ได้ไม่ความหวังแน่ๆจริง ไอ้แพ้ สั่ง กาแล็กซี่มันคือเราเล่น ออกเกม ออกเกมไหมออกเกมไหมเขาไม่ออก เอ้ยมีคนอยู่ลำน่ะ
หนูไปข้างล่างคนเดียวเลยเหรอ
เออ ทิ้งไปเลยไม่สนใจหนูดีนัก
ไม่สนใจอะไร
ตาย เอ้ย อ่ะเราคุยกับพี่สาวของเราอยู่นะพี่ด้าหนูอัดวิดีโออยู่
เอาเหรอ
อืม
อ่ะจริงเหรอ อ๋อ
เออ เดี๋ยวถ้าเล่นแบบนี้เสร็จเราก็จะเลิกอัดแล้วนะคะทุกคน ที่จริงมันก็เหลือเยอะนะ
เยอะเป็นชาติเลย
ไม่ค่อยเยอะเลยเพราะว่าเราเป็นมือโปรไง
มือโปรตกตลอด
ใช่แล้ว
แพ้น้องนะ
อย่าหนูอัดอยู่
เอาก็ก็มันคือความจริง
ไม่หนูเคยเล่นแบบที่มันควร
น้องได้เงินมากกว่าเธอ
มือโปรเท่านั้นถึงจะเล่นได้หนูก็หนูผ่านได้หนึ่งเซิร์ฟ
จริง ก็ช่างเหอะ
นี่น้องจากใช่
อืม
แล้วหนูอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
เออ พี่รู้ไหมหนูเคยได้แบบตัวละครฟรีของนะนี้ด้วย เอิมถ้าผ่านมาจากแบบนี้จะเป็นซาริโอนะแบบนี้จะเป็นซาริโออันนี้ของชินามอนโร
ชินนามอนเลย
ไม่ต้องพูด
ชินนามอนโรที่น่ากิน ไม่ใช่ไม่ใช่แกงเล่นแกงเล่น
ชินามอนโรไม่ได้น่ากินนะพี่ ใจเย็นดิ
อืม
เราก็อาจจะมีเสียงรบกวนของ
ทุกอย่างสำหรับพี่มันน่ากินหมด
ผู้ใหญ่คนหนึ่งนะคะ ที่ไม่รักเด็กนะคะ
ไปว่าพี่อย่างนั้น
ผู้ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่รักมั้ง รักเรามั้งคะ
โอ้ย
มั้งคะก็โอ้โหตกตกกำลังจะถึง <gasps> แบบ
อืม อืม
ถึงแล้วกว่าจะถึงนะคะทุกคนเราใช้สมาธิเป็นอย่างมาก
เฮ้ยที่ดามันที่ดาไซเนี่ยหนูอยากเล่นนี้มานานแล้วมาเล่นนี้
มันนะ
อ๋อ
กันไหมล่ะ
ได้หมดได้หมดเลย
ได้หมดอ่ะงั้นแป๊บนึงนะคะทุกคน
เล่น ไอ้กันไอ้ไดโน
คำถามในวันนี้เพราะอันคือครั้งแรกที่เรามีคำถามนะคะ คำถามใน คลิปนี้ก็คือถ้าทุกคนเล่นออบบี้ที่หนูเล่นเมื่อกี้ทุกคนจะมีนิสัยยังไงโกรธกับมีความสุข โอเคค่ะขอบคุณค่ะทุกคนบ๊ายบาย